สวัสดีค่ะทุกคนแอดเองนะคะ วันนี้เอาวิดีโอที่ 2 มาให้ดูเนาะเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ อกน้องเป็น bionic ก็คือจะเป็นผังผืดข้างในเวลาจับแล้วให้สัมผัสเหมือนมนุษย์นะคะ งานปลูกผมเป็นผมแท้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ลูกค้าเขาอัปเกรดเป็นผม layer ขั้นสุดนะคะ งานผิวนะคะ ตัวรอยต่ออะค่ะ เก็บเรียบค่อนข้างหมดเลยนะคะ คือแล้วเวลาจับผิวอะค่ะ จับแขนจับขาเนี่ย มันจะให้ความเด้งเด้งนุ่มเหมือนผิวเด็ก คืองานจริงๆ งานมันออกมาค่อนข้างดีจนรู้สึกตกใจว่า เออเขาทำได้ดีขนาดนั้นจริงๆเหรอ แล้วก็ถ้าใครชอบงานหุ่นแบบสมจริง อกผายไหล่ผึ่ง อกเอวสะโพกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแน่นๆ ไม่ผอมบางเนาะ แอดแนะนำ M22 นะคะ แต่ถ้าชอบตัวเล็กๆ ตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำเป็น M23 โมเดลใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนั้นจะให้ความเล็กๆนิดนึงเนาะ